เนื่องจากว่าคะแนนมันสูสีกันนะครับ ปีนี้ ปีนี้คือปีแรกเลย <laughs> พูดเหมือนมีทุกปีเลย อ่า ขอประกาศรางวัลที่สามก่อนแล้วกันนะครับ ที่สามเป็นอะไรนะครับ
สมชายสองใบ
สมชายสองใบนะครับ
เป้ครับ
อุ้ย
เล่นไฟ
มี มีเป้สองใบนะเอามาโชว์หน่อยพี่
โชว์แล้ว
ครับ ยืนยืนพายไว้ดิ ทำงานหน่อย นะครับอ่าสองใบนี้เป็นรางวัลของของที่ได้ลำดับสามนะครับแต่เนื่องจากว่าตอนนี้ คะแนน สิบสองทีมเนี่ย บังเอิญพอดีเป๊ะเลยนะครับลำดับสามมีคะแนนเท่ากันอยู่สามทีม นะครับ สามทีมนั้นได้แก่
สามกลุ่ม
ห้า
กลุ่มห้าอยู่นะครับกลับแล้ว
สิบเอ็ด แล้วก็สิบสองนะครับ เท่ากันสามทีมนะครับเอายังไงดีครับตัดแบ่ง
ไปนี้
ตัดแบ่งกัน
เงินสดได้ไหม
คณะกรรมการนะครับก็ก็ตัดสินโดย อีกอีกชั้นหนึ่งนะครับก็คือดูจากเนื้อหานะครับ ตอนแรกตอนแรกเราคุยก็คือบอกว่ามีคะแนนนำเสนอนะครับแล้วก็เนื้อหาแล้วก็ความพร้อมนะครับ เราหยิบเฉพาะเนื้อหามานะครับบวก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 เสร็จปรากฏนะครับ อันดับสามนะครับได้แก่ทีมที่ สิบเอ็ดครับ เชิญครับทีมที่สิบเอ็ด
มอบเลยเดียวสองใบ
สองใบครับ
สองใบ เป้พี่เป้ไม่ใช่ผมพี่
มองไม่เห็นไงมันนึกว่า หัวเราะดังเกินไป
พี่ตู่ เออ เนี่ยเนี่ยขยับขยับมานี่นะพี่
เอาขยับมา
หนึ่งสองสาม
สองทีมก็ไม่ต้องเสียใจนะครับเนื่องจากคะแนนเบียดมากเลยนะครับอันนี้ไม่ได้เตรียมก่อนนะครับเป๊ะ เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับทีมลำดับที่ได้รางวัล รองชนะเลิศเรียกอย่างนั้น รองชนะเลิศนะครับ
เป็นไรเป็นไรเป็นไร เป็น
เป็น
Galaxy ครับ
Galaxy กล่องนะครับกล่อง Galaxy ครับ
ข้างในข้างใน
ข้างใน ข้างในต้องไปแกะตีดูอาจจะเป็นฮีโร่สองเครื่อง นะครับ ทีมลำดับสองนะครับปีนี้ได้แก่ทีมที่ ทีมอะไรครับ ไม่มีใครอยากได้เลย
ถ้าไม่อายนะ
ทีมที่เจ็ดครับ
ทีมมีกี่คน
เอาทั้งหมด
ทำไมเรียกน้องมาคนเดียว
ทีแรกผมจะให้เขารับแทน
อ๋อเอามา รับด้วยกันเนี่ย อ๋อครับ
ครับหนึ่งสองสาม อีกรูปหนึ่งครับ หนึ่งสองสาม
ยินดีด้วยครับ
ครับก็รางวัลสุดท้ายนะครับ อะไรนะ
รางวัลที่หนึ่งเลยครับอย่าบอกรางวัลสุดท้ายครับ
รางวัลสุดท้ายครับรางวัลที่หนึ่งนะครับรางวัลที่หนึ่งชนะเลิศ ได้แก่กลุ่ม เอา กลุ่มไหนดีครับ คิดว่ากลุ่มไหนฮะ ฮะ กลุ่มสิบกลุ่มอะไรอีก อ่านะครับเพื่อการเสียเวลาทีมชนะเลิศปีนี้ได้แก่ทีมกลุ่ม หนึ่งครับ อ๋อไม่มีใครมารับคุณไปกลับหมดแล้วคุณกลับหมดแล้วพี่เอาใหม่คุณไปกลับหมดแล้วไม่มีอะไร อ่าเชิญหมดเลยนะครับ
ที่มีเงื่อนไขใช่ไหมกลุ่มนี้ใช่ไหม
ตกลงเราไม่ให้แบตเตอรี่นะครับ
หมายถึงก็แจกแบบคนหนึ่งรีโมทคนหนึ่งอะไรเนี่ย ลำบากตรงแบ่งกันนะครับ
เรื่องถามเลยมีใครประมูลบ้าง
ทุกคนเลยครับมาทุกคนเลยครับ
ขายต่อราคาเท่าไหร่
ซื้อมา
เครื่องนี้ราคาเท่าไหร่ใครพอทราบเลย
สองพันครับ
สองพัน
ไม่ไม่หมดเลย
มามา
ผมให้สามพัน
ไปบนเวทีไหม
ใครมีคนมากกว่าสามพันไหมเชิญบนเวที
พี่ยกคนเดียวได้เลยนะครับ
เดี๋ยว
กลุ่มกลุ่มที่ที่ได้ประมูลไปเนี่ย แบ่งกันยังไง
อ๋อต้องแกะดูก่อนนะครับเหมือนที่บอกแกะ
จะประมูลขายไหม
เข้ามาเข้ามาสองข้างเลย
เดินซื้อมาว่า
พี่พี่ยกกัน
น้องตาลเข้ามาสุภาพสตรีพี่ยกกันจะได้ดูหน่อยเออเอาเลยเอาเลยเอาสุภาพสตรี
ผัดกันดูคนละวัน
ครับมองนะครับหนึ่งสองสามรูปหนึ่งครับ หนึ่งสองสาม ยกมือหน่อยครับ หนึ่งสองสามเลยนะครับ เอาเสียงเอาเสียงเข้ากล้องด้วยนะครับ
ลองลองลองฝ่ายก็ถือไว้ครับน้องยกมือได้เลย
หนึ่งสองสาม โอเคขอบคุณครับ
แล้วจะแบ่งกันยังไงครับตอนนี้
พี่แรมเขาแบ่งยังไงครับ มีมีคนจะประมูลซื้อต่อ
อ่า มีคนประมูล
มีครับ
เอา เอา
มีไหม